มันเป็น แมลงวันบินชนกระจกอะแล้วมันเกิดธรรมะยังไงมันออกมาจากกระจกได้ยังไง ก็แค่ชนอยู่นั้นต้นเขาเรียกว่าทำด้วยความดึงดันทำด้วยความโง่นะครับแล้วไม่ถามนะ กูนั่งเอาอย่างเดียวกูต้องไม่นอน ในสัจจิไม่ใช่ไม่นอน มันต้องมีสติทั้งวันทั้งคืนตั้งเวลาเลย2 วัน 3 วัน ต้องเดินยืนนอนนั่งในอีบทสี่ นะครับงั้นเรื่องวิปัสสนากับเรื่องวิปัสสนาเนี่ยพระของวัดของประเทศไทยเรารวมไปถึงนอกประเทศด้วยของเซนของมา ยังไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับก็มานั่งพินิจพิจารณากูไม่ทำอะไรจริงๆมันทำควบคู่กันไปแล้วแต่จริตของแต่ละคนบางคนมันคิดมากฟุ้งซ่านก็ต้องอยู่กับสมถะบางคนแน่แน่กูไม่อยากคิดอะไรนะครับก็ต้องมาทางพินิจพิจารณามันต้องทวนใจตัวเองในการตั้งรับในการที่จะเราเนี่ยจะอยู่กับการฝึกปฏิบัติยังไงตอนนี้เรายังไม่เข้าใจข้าเห็นชัดเลยพระนักเทศน์ออกมาจากเนี้ย นะครับออกมาจาก สมถะได้แล้ว ขึ้นวิปัสสนาได้แล้ว นั่งสมาธิมาเยอะแล้วมันไม่เกี่ยวไอ้เกินนั่งเดินยืนนอนเนี่ยมันอิริยาบถสี่มันใช้สำหรับอะไร นะครับจริงๆข้าวนี้ใครคุยเรื่องไอ้ เดินจงกรมเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องสติปัฏฐานสี่ก็เดินยืนนอนนั่ง มันไม่ได้ใช้เฮ้ย มึงนั่งนานแล้วมึงมาพิจารณาบ้าง ไม่ต้องเอาเรื่องสมาธิยังไม่เข้าใจเรื่องสมาธิพระทั้งหลายคุยอย่างนี้ไม่เข้าใจเรื่องสมาธิ คือเดินยืนนอนนั่งนี่คือมันเป็นอิริยาบถท่าน มันมาใช้กับอะไรท่านมาใช้กับตอนที่ว่า ถ้าท่านนั่งแล้วง่วงนี่วรครอบงำ ท่านต้องเปลี่ยนเป็นเดินมีสัมปชัญญะมีสติระลึกขึ้นมาได้ตอนที่ท่านง่วงท่านง่วงแล้วท่านจะฝืนนั่งทำไม เพื่ออะไรใหญ่นาทีนั่งเขาก่อนเนี่ยอยู่ในสัจจิกแค่30 วันใช่ไหม กลางคืนก็ง่องง่องง่องมันทำทำไม เพื่ออะไรมันเป็น แมลงวันบินชนกระจกอะแล้วมันเกิดธรรมะยังไงมันออกมาจากกระจกได้ยังไง ก็แค่ชนอยู่นั้นต้นเขาเรียกว่าทำด้วยความดึงดันทำด้วยความโง่นะครับแล้วไม่ถามนะกูนั่งเอาอย่างเดียวกูต้องไม่นอน ในสัจจิไม่ใช่ไม่นอน มันต้องมีสติทั้งวันทั้งคืนตั้งเวลาเลย2 วัน 3 วัน ต้องเดินยืนนอนนั่งในอีบทสี่ เพราะงั้นเมื่อเราง่วง นั่งง่วง เฮ้ยง่วงไม่ได้มันนิวรณ์ครอบงำแกต้องลุกขึ้นยืนยืนยังง่วงเดิน เดินไม่ใช่ต้องเดินจงกรมอย่างเงี้ยเดินทำอะไรก็ได้แต่มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวเหลียวรู้คู่รู้กูใช้อิริยาบถเดินเข้าใจไหม เข้าใจไหมนี่คือเดินยืนนอนนั่งนะมันใช้สำหรับอาการอย่างนี้เพื่อออกไปจาก นิวรณ์ที่มันครอบงำแล้วนี่มันเกี่ยวอะไรเอ้ยนั่งสมาธิแล้วมึงมาพิจารณาสมาธิมากไปกลายเป็นเอาเรื่องการนั่งมาเป็นการทำสมาธิสมาธิที่เดินยืนนอนนั่งท่าน อีบทใดก็ได้เดินยืนนอนนั่ง แล้วมันรู้ว่าตอนนี้ถ้าเราเดินเนี่ยเราเดินแล้วมันไม่เป็นสมาธิใช่ไหมด้วยความเพียรมากไปอะไรมากไปตามที่เขาว่าแกต้องมานั่ง เพื่อจะได้สงบกายสงบใจตาจะไม่สอดส่อง เพราะอะไรเดินต้องเปิดตาเพื่อดูทางถูกไหมไม่ต้องไม่สอดส่องไม่ต้องเห็นนั่นเห็นนี่ มานั่งซะหลับตาซะยังไม่ต้องรับรู้รูปเมื่อตามันหลับไม่รับรู้ทางรูปมันไม่เกิดความกำหนัดยินดีไม่เกิดนิวรณ์ทางรูป นี่มันความหมายของการฝึกปฏิบัติทางพุทธเรา ไม่ใช่ของเราไปเอามาเป็นส่วนๆแล้วเอามาเป็นสนะเหมือนฟังไม่ได้สับจับเอามากระเดียด อันนี้คือปัญหาของนักปฏิบัติของคนไทยเราและปัญหาของครูบาอาจารย์ที่สอนด้วยไม่เข้าใจมึงไปเดินจงกรมเป็นพระปฏิบัติมึงเดินจงกรมเดินจงกรมแล้วมันได้อะไรมีคนไปเดินจงกรมเยอะแยะเลยมาถามค่ะเนี่ยหนูเดินจงกรมได้อะไรถ้าไปถามครูบาอาจารย์นี่มึงก็ได้พี่นะรู้เลี้ยวทำไมมึงต้องเดินจงกรมต้องตั้งทางให้มันยุ่งยากต้องทำอย่างนั้นประดิษฐ์ประดอยทางจงกรมมึงเดินตรงนี้ก็ได้เดินไปหานี่ก็ได้ให้มึงรู้ตัว นี่คือการเดินจงกรม ก็คือตั้งมั่นการรู้ตัวแกจะเหลียวจะคู้จะหยิบเนี่ยมันเป็นการดูกายในกายมันหมวดทำอย่างเงี้ยมันเป็นการดูกายในกายว่า ตาแกกำลังมองอยู่นะหัวกำลังเหลียวนะลิ้นเนี่ยกำลังเอื้อมเพราะงั้นการปฏิบัติแกเป็นอาหารทำอาหารเป็นแม่ครัวไอ้แจ้ไอ้เงาะอะไรที่มันทำอาหารนี่กำลังหั่นผักก็อยู่กับการหั่นผักเนี่ยรู้ว่ามือกำลังหั่นผักเอื้อมอย่างนี้เอื้อมอย่างนี้นะครับ นี่คือการ เดินจงกรมเหมือนกันการอยู่อย่างเขาเรียกว่า ฝึกปฏิบัติไม่ใช่ต้องมาเดินเป็นทางอย่างเดียวอันนั้นเป็นเปลือกอันนั้นเป็นรูปร่าง